สวัสดีครับสำหรับเมนูวันนี้นะครับครัวเที่ยวตามใจทำเป็นเมนูผัดวุ้นเส้นนะครับสำหรับวัตถุดิบที่ใช้มีดังนี้วุ้นเส้นแบบสำเร็จนะครับวุ้นเส้นชนิดนี้ไม่จำเป็นต้องนำไปแช่น้ำก่อนนะครับสามารถนำมาผัดได้เลยกะหล่ำปี แล้วก็ผักกวางตุ้งนะครับให้หั่นเป็นชิ้นพอประมาณเนื้อหมูหมักครับไข่ไก่2ฟองหอมใหญ่นะครับ มะเขือเทศต้นหอมหั่นท่อนพริกชี้ฟ้าหั่นเฉียงกระเทียมจีนสับหยาบซีอิ๊วดำซอสปรุงรสฝาเขียวซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายพริกไทยป่นนะครับ สำหรับเมนูผัดวุ้นเส้นสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรแบบตามใจนะครับอยากทานอะไรเราก็ใส่เนาะ วัตถุดิบก็ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงโอเคเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันนะครับ น้ำมันสำหรับผัดนะครับ ถ้ามีน้ำมันหมูแนะนำให้ใช้น้ำมันหมูนะครับแต่ช่วงนี้น้ำมันหมูค่อนข้างหายากเนาะ กระเทียมครับ กระเทียมเหลืองดีแล้วก็ตามด้วยเนื้อหมูหมักนะครับ ผมต้องการให้เนื้อหมูเกรียมนิดนึงนะครับ โอเคเนื้อหมูได้ที่แล้วครับให้เราตามด้วยไข่ไก่นะครับ ไข่ไก่เซ็ตตัวดีแล้วก็ให้เราตลบเนื้อหมูลงมาเลยนะครับ หลังจากนั้นก็จะตามด้วยวุ้นเส้นครับ ตามด้วยผักที่สุกยากเลยครับ กะหล่ำกับ ผักกวางตุ้งนะครับ วันนี้จะเน้นเป็นผักเยอะนะครับ พอกะหล่ำกับกวางตุ้งเริ่มสลดเราก็จะตามด้วยหอมใหญ่เลยนะครับ ปรุงรสเลยครับ ด้วย ซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วขาวนะครับ น้ำตาลทราย พริกไทยป่นเพิ่มความหอมครับ เดี๋ยวขอไปชิมรสชาติก่อนนะครับ รสชาติได้ที่แล้วครับ ให้ตามด้วยต้นหอมกับมะเขือเทศนะครับ ผัดให้เข้ากันครับ ผมจะแต่ง สีสันด้วยซีอิ๊วดำ เพิ่มความสวยงามให้กับ ผัดวุ้นเส้นของเรานะครับ พริกชี้ฟ้าครับ ให้เราตามลงเลย โอ้โห สีสันสวยงามน่ารับประทานมากเลยครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ หรือข้าวต้มก็ได้นะครับ โอเค พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เดี๋ยวเราไปชมหน้าตากัน ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูผัดวุ้นเส้นฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับ ลองไปทำทานกันดูนะครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆรับรองอร่อยถูกใจแน่นอนนะครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เที่ยวตามใจไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ